หน่วย ผีเสื้อแสนสวย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูสัศรีมนสร้อยทอง หรือเด็กๆเรียกครูก้อยก็ได้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ยังแพร่ระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เราจึงต้องมาพบกันในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ผีเสื้อแสนสวยค่ะ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างและลักษณะของผีเสื้อกันนั้นนะคะ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายกันด้วย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกา ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะ เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ได้ขยับร่างกายตามเพลงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย คราวนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
รูปร่างลักษณะของผีเสื้อ รูปร่างลักษณะของผีเสื้อประกอบด้วย 1. ปีก 2. ตา 3. หนวด 4. ปาก 5. ขา และ 6. ลำตัว เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ารูปร่างลักษณะของผีเสื้อ แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง ปีก ปีกผีเสื้อทำหน้าที่ในการบิน ตา ตาผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้ภาพของวัตถุที่เคลื่อนที่ได้เร็ว จึงบินได้ว่องไว ตามจับได้ยาก หนวด หนวดก็คือ ปากของผีเสื้อทำหน้าที่รับรู้กลิ่น และใช้ในการดูดน้ำหวานของดอกไม้ ขา ผีเสื้อมี6ขา ทำหน้าที่เกาะตามที่ต่างๆ ลำตัว ลำตัวของผีเสื้อ ซึ่งไม่มีโครงกระดูกภายใน ลำตัวเป็นวงแหวน หลายๆวงเชื่อมต่อกันด้วยเยื่อบางๆ ซึ่งเป็นส่วนทำให้เคลื่อนไหวได้สะดวก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เกมสัตว์ใดไม่เข้าพวกนะครับผมจากภาพนะครับมีด้วยกันทั้งหมด10ข้อน้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ ข้อที่1นะครับผมสัตว์ในข้อใดต่อไปนี้ไม่เข้าพวกพร้อมแล้วจับเวลาครับ หมดเวลานะครับผมเฉลยคือข้อคอควาย ข้อที่2หมดเวลานะครับคำตอบคือข้อกอไก่ ข้อที่3เฉลยข้อที่3นะครับคำตอบคือขอไข่ ข้อที่4หมดเวลานะครับเฉลยคือข้ององู ข้อที่5คำตอบข้อที่5นะครับผมงองู ข้อที่6หมดเวลานะครับคำตอบคือคอควาย ข้อที่7เฉลยข้อที่7นะครับคำตอบคือคอควาย ข้อที่8หมดเวลานะครับคำตอบคือกอไก่ ข้อที่9เฉลยข้อที่9นะครับขอไข่ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10คำตอบของข้อสุดท้ายก็คือคอควาย จบ
ค่ะ เกมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ตอบถูกกันหมดทุกข้อหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ในวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของผีเสื้อกันไปแล้วนะคะ แต่เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่ามีอะไรกันบ้าง รูปร่างลักษณะของผีเสื้อก็มี 1. ปีก 2. ตา 3 หนวด 4 ปาก 5 ขา และ 6 ลำตัวนั่นเองนะคะเด็กๆ ก่อนจากกันไปในวันนี้ คุณครูขอฝากให้เด็กๆ รักษาสุขภาพร่างกายของตนเอง โดยออกจากบ้าน อย่าลืมสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ และอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ